อันนี้ยิ่งขาดทุนนะและถ้ามองในแง่รายได้ที่หายไปกว่าแสนล้านบาทคือร้านกาแฟที่หรูหราที่สุด ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็แพงที่สุด กาแฟยี่ห้ออะไรครับให้ทาย กาแฟยี่ห้ออะไรครับ ไม่บอก <laughs> Starbucks ครับ Starbucks ก็เปิดผลประกอบการในคืนที่ผ่านมาเหมือนนัดกันเลยนะฮะ ผลปรากฏว่า Starbucks เนี่ยนะครับซึ่งมีร้านกาแฟเครือข่ายที่มีจำนวนมากหรูหราและมีราคาแพงที่สุดของโลกเนี่ยนะครับได้เปิดเผยถึงตัวของผลประกอบการที่ออกมาคือทุกวันนี้ Starbucks เนี่ยมีมูลค่าของบริษัทของเขาเนี่ย 92,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่ากับว่าบริษัทนี้มีขนาดถึง 2.96 ล้านล้านบาท โอ้โหถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะแต่ผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่3ของปีงบประมาณของบริษัทเขาประกาศเมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าเขาเสียรายได้ไปถึง 3,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่ากับเสียรายได้ถึง 102,400 ล้านบาท เยอะจริงๆครับและนอกจากนี้เนี่ย Starbucks ยังบอกต่อไปด้วยนะครับว่าผลประกอบการในไตรมาสที่3ยังมีความผันผวนสูงยากกว่า ที่คาดไว้และมันก็ยากที่จะประเมินการได้ใกล้เคียงที่สุดด้วย ก็เลยทำให้ราคาหุ้น Starbucks ตอนนี้ดิ่งตั้งแต่ต้นปีลงมาถึง 10% และเขายังบอกต่อไปด้วยนะครับว่ายอดขายของร้าน Starbucks ในตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกเช่นจีนแล้วก็รองมาคืออเมริกาเนี่ยนะครับจะมียอดขายลดลงตั้งแต่ 10-20% เมื่อครบปีงบประมาณของบริษัท Starbucks การเปิดตัวเลขทั้งรายได้ที่หายไปกว่า 104,000 กว่าล้านการบอกว่ายอดขายในตลาดที่อยู่อันดับต้นๆซึ่งเป็นตลาดที่ทำกำไรได้ดีเช่น จีนกับสหรัฐจะลดลงอีก 10-20% ในแง่ยอดขาย นี่แหละครับเป็นจุดหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์โรคโควิด -19 เนี่ยนะครับได้ส่งผลให้แม้แต่ธุรกิจเครื่องดื่มอย่างเช่นกาแฟที่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงที่สุดแห่งหนึ่งและเติบโตมาในช่วงกว่า 50 ปีเนี่ยนะครับยังไม่สามารถทาน ความรุนแรงและพลังการทำลายของโรคโควิด -19 ที่มีต่อกำลังซื้อกาแฟได้เลย นะ เราตรวจสอบไปแล้วก็จะเห็นนะครับว่าโควิดมาทำให้เกิดการปิดเมืองปิดภาคธุรกิจปิดเศรษฐกิจปิดห้างร้านปิด community ปิดร้านกาแฟปิดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจนทำให้ Starbucks เองเนี่ยต้องปรับตัวเองไปเปิดเฉพาะในร้านสาขาที่ให้บริการอย่างเช่นการ take away นะครับหรือว่าการ drive to คือขับรถไปซื้อโดยไม่ต้องสัมผัสตัวแล้วลงเข้าไปในร้านซึ่งก็เจอมาตรการว่าห้ามนั่งในร้านเหมือนกันนะฮะจากสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า Starbucks ค้นเจอประสบการณ์ใหม่ และเจอโอกาสใหม่ด้วย บริษัท Starbucks เนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการทำธุรกิจซึ่งชี้เห็นการเปลี่ยนแปลงของรายได้และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงผลประกอบการ บริษัทในประเทศของต่างประเทศนะครับเขาจะมักออกกรอบหรือเรียกว่า guideline ของการประเมินอนาคตของธุรกิจเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับนักลงทุน สิ่งที่ Starbucks ค้นเจอในช่วงที่ต้องปิดสาขาปิดร้านจนทำให้ผลประกอบการในปีงบประมาณไตรมาส 3 ออกมาเสียหายกับรายได้ที่หายไปถึงกว่าแสนล้านบาทเนี่ยทำให้เขาเจออะไรทราบไหมฮะ เขาพบว่า 80% ของยอดขายที่เกิดขึ้นในร้านสาขาเกือบ 15,000 แห่งในสหรัฐเนี่ย เกิดขึ้นเป็นการซื้อกลับไปทานที่บ้าน หรือที่เรียกกันว่า on the go โอ้ข้อมูลชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลที่ Starbucks เนี่ยเจอในช่วงของโควิดจริงๆ เอาล่ะ หลายท่านอาจจะท้วงว่าอ้าวมันเยอะอย่างนี้ก็เพราะว่าสถานการณ์มันบังคับ เพราะโรคโควิดทำให้คนเป็นไงฮะ ต้องไปซื้อแล้วกลับไปทานที่บ้านหรือกลับไปทานที่ออฟฟิศนั่งในร้านก็ไม่ได้เพราะกฎหมายมันห้าม จริงครับ แต่ที่นี้ไอ้การปิดอย่างนี้แล้วทำให้เกิดประสบการณ์ใหม่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าพอเขามาดูเนี่ยจากการเห็นข้อมูลชุดนี้ แล้วเขาส่องตรงไปนี่เขาบอกว่า Starbucks กลับมาเปิดร้านใหม่ในปัจจุบันในอเมริกาตอนนี้นะครับประมาณ 95% ของทั้งหมด ขณะเดียวกันในที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็กลับมาเปิดได้ประมาณ 90%และมีอีก 70%ที่สามารถกลับมาเปิดให้นั่งทานในร้านได้ แต่ปรากฏพอเทียบเคียงกันแล้ว กลายเป็นว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคตอนนี้ สนใจที่จะซื้อแล้วกลับออกไปมากกว่า ขณะที่ตอนนี้มีการทยอยเปิดภาคธุรกิจเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น แต่จำนวนของผู้ซื้อกาแฟสตาร์บัคนั้นกลับซื้อเพื่อกลับไปทานที่บ้านหรือออฟฟิศมากกว่า ดังนั้นแล้วเนี่ยครับสตาร์บัคก็เลยตัดสินใจครับว่า ตามแผนเดิมของเขาเนี่ยเขามีแผนอยู่แล้วในการที่จะปิดร้านสาขาหรือยุบรวมกับสาขาที่ไม่ทำกำไร อันนี้เป็นหลักคิดธุรกิจโดยธรรมชาติ แต่พอเจอข้อมูลและพฤติกรรมอย่างนี้ แม้แต่ทยอยเปิดเศรษฐกิจให้กลับมาได้เดินเครื่องได้บ้างเนี่ย คนก็ยังสนใจจะซื้อกลับไปที่อื่นไม่ทานในร้าน เลยทำให้ Starbucks เนี่ย ส่งเรื่องไป แล้วก็แจ้งไปที่ตัวของตลาดหุ้นของอเมริกาว่าเขาจะมีการปิดสาขาประมาณ 400 แห่ง แต่ก็จะเปิดเพิ่ม 300 แห่ง ทั้งในสหรัฐและแคนาดา ที่ในการปิด 400 แล้วมาเปิด 300 คนฟังก็จะงง ผมเองตอนแรกก็จะเออมันเป็นเพราะอะไร แต่ที่สุดแล้วหมายความว่าการเปิด 300 เนี่ยจะเป็นรูปแบบของร้านออกแบบใหม่ ที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อแล้วกลับไปทานข้างนอก โอ้ นั่นก็แสดงว่าร้านที่ปิดไป 400 จะมีทั้งแบบประเภท drive thru ซื้อกลับไปนั่งในร้าน หรือว่าเป็นที่ประชุม ก็จะถูกยุบรวมเปลี่ยนมาเป็น 300 แห่งใหม่ ซึ่งจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบทางเข้าทางเดินทางจอด เน้นการซื้อแบบกลับไปที่บ้าน หรือกลับไปที่ออฟฟิศ 2. การมาถึงของการสั่งซื้อแอปพลิเคชันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือออนไลน์กับการซื้อกาแฟสตาร์บัคมีสัดส่วนตรงนี้เพิ่มสูงขึ้น แม้ว่าในแง่ของรายได้ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นที่ถามกันอยู่ว่า ตกลงการมีหน้าร้านอย่าง Starbucks กับการขายออนไลน์ของ Starbucks อันไหนจะเป็นสัดส่วนของรายได้และกำไรที่ดีกว่า แต่ Starbucks คงเห็นนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นการมาถึงของแอปพลิเคชัน สั่งซื้อออนไลน์ พฤติกรรมแม้ว่าจะทยอยเปิดเศรษฐกิจแต่ก็ชอบสั่งกลับไปบ้านหรือทานที่ออฟฟิศมากกว่า ก็เลยจำเป็นทำให้จะต้องมีการตัดสินใจ ตรงนี้แหละครับ ก็คือปิด 400 และเปิด 300